ทีนี้ไปดูตอนจบ คำถามที่โจทย์ถามเป็นอนันต์ไหมครับช่วยดูให้หน่อยครับ เป็นอ่าเนี่ยครับอนันต์นี่อนันต์มุกเดิมอนันต์ แต่เขาเอา A ส่วนด้วยใครข้างล่างครับ A ส่วนใครครับ A ส่วน B อ่าเพราะฉะนั้นเขียนเลยครับ A ส่วน B เริ่มจาก A หนึ่ง ส่วน B อะไรก่อนตัวแรก B หนึ่ง อ่ะให้น้องเดาครับบวกกับใครครับ A อะไรครับ A สอง ส่วน B สอง ครับเอาอีกครับบวกครับ A สาม ส่วน B สาม ครับแล้วก็อนันต์ครับจุดจุดจุดนี่ เพราะฉะนั้นโจทย์เขาจับ A กับ B มาหารกันน้อง อ่าเอาใครจำได้เมื่อกี้ A หนึ่ง ไป A สอง คูณด้วย R อะไรครับอันแรก R อะไรเมื่อกี้ อาร์ หนึ่ง ข้างล่าง บี หนึ่ง ไป บี สอง คูณด้วย R อะไรเมื่อกี้ อาร์ สอง นี่เห็นไหม เนี่ยต้องทำให้เป็น เพราะฉะนั้นใช้วิธีสูตรลัดของเราเลยน้องอ่ามาเข้าสูตรลัดเลยครับมาครับ ตัวแรกของน้องก็คือ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่ลัด เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง ขึ้นก่อน เสร็จแล้วหารครับด้วยหนึ่งลบข้างบนเมื่อกี้คูณด้วย R อะไรครับน้อง R อะไร อาร์ หนึ่ง ข้างล่างคูณด้วย R อะไรครับเมื่อกี้ อาร์ สอง เพราะฉะนั้นจับมาหารกันก็เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วนด้วย R อะไรครับ อาร์ สอง แบบนี้ นี่ ก็คือเอาง่ายๆครับข้างบนเป็น เอ หนึ่ง ข้างล่างเป็น บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราแทนเนี่ยก็เลยเป็น เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง โอเคไหม ส่วนตัวนี้ข้างบนคูณด้วย อาร์ หนึ่ง ข้างล่างคูณด้วย อาร์ สอง สูตรตัวนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง แค่นั้นเองจบ ที่เหลือแทนค่า เอาใครตอบให้ชื่นใจหน่อย เอ หนึ่ง โจทย์ให้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่ง บี หนึ่ง เท่าไหร่เมื่อกี้ เจ็ดอ่าเสร็จแล้ว อาร์ หนึ่ง ที่น้องได้เมื่อกี้เท่าไหร่ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่งส่วนสามครับ อาร์ สอง เมื่อกี้เท่าไหร่ครับลบอะไรครับ ลบสองส่วนห้าเออนี่เลยเป็นแบบนี้